Good night Bobby ฝันดี ฝันดีบ๊อบบี้ เขาบอกว่าฝันดีว่ะ ฝันดีจริงเปล่า โอ้ โอ้ little man เฮ้ย เอาละเจ้าลิงตัวน้อย ได้เวลานอนแล้วนะ โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้นเหรอ หนูผมกลัว ผมกลัวบ้านหลังนี้จัง บ้านหลังใหม่ โอ้ บ๊อบบี้ ไม่มีอะไรที่ลูกต้องกลัวเลยนะ บ้านหลังใหม่เนี่ยนะ ลูกสามารถ อยู่ได้ไม่ต้องห่วง บางทีพ่ออาจจะพูดถูกก็ได้
Well, there's no one around.
เอ่ออยากได้เอ่ออยากได้ เอ่อ ครับ
Oh, look, I already lost an hour's sleep on a fine
มีไหมครับ อ๋อ นมช็อกโกแลตร้อน อยากได้ช็อกโกแลตร้อนสักแก้วไหมลูก อ๋อ ลูกมันบอกอยากได้นมช็อกโกแลต ไอ้กูก็นึกว่าเมื่อกี้ เอ่อ ไอ้นี่พูด พ่อพูด เฮ้ย you little dog น่ารักจัง เอ่อ ไหนอะอ๋อ นี่ไง hot choc
What happened to the one from last year? Each year we spend good money on these things. We come out here and the one from last year's gone.
มันเป็นเสียงจากทีวีหรือว่าเป็นเสียงจากคนที่คุยกันข้างนอกปะ ไม่รู้ว่ะ เออ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเก็บนมช็อกโกแลตของลูกมาแล้ว เอาไปเลย กินเองได้ปะ ขอบคุณครับพ่อ เอาไปสิลูก เอ่อ พ่อ พ่อ พ่อลืมปิดไฟนะ ปิดให้ ปิดให้ผมหน่อยได้ไหม ได้เลยลูก อ่า ใช้กูเป็น เป็นลูก เอ้ย ใช้เป็นไอ้นี่เลย
There's nothing wrong with the radio.
ข้างนอกเป็นเสียงทีวี เออ ไม่ได้เสียงคนคุยกัน เมื่อกี้ผมพยายามจะแกะบทสนทนา แต่ว่านั่นแหละ พอรู้ว่าเป็นไอ้นี่ก็ช่างมันเถอะ อืม พ่อเป็นพ่อที่เยี่ยมที่สุดเลย อ่า โอเค พ่อครับ ฮะ อะไรเหรอลูก ปิดม่านให้หน่อยได้ไหม ผมกลัว ทำไมล่ะ ลูกกลัวอะไรเหรอ ผมรู้สึกเหมือนมีคนมองผมอะเวลาที่ผมหลับเลยอะ มองดูอยู่เหรอ ใครล่ะ สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มาพร้อมกับกรงเล็บ <laughs> บ๊อบบี้ สัตว์พวกนั้นมีแค่ในนิยายเท่านั้นแหละ ที่ลูกเห็นเนี่ยมันต้นไม้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร พ่อจะไปปิดม่านให้นะ
I wonder what happened to the one from last year.
อ่า รู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลย <laughs>
Out to the one from last year's
เอาละพ่อปิดบ้านให้ลูกแล้วนะ ขอบคุณครับพ่อ เฮ้ย แล้วก็
Clean this up.
fracture fracture
Sell it next year.
ระวังแตก
Wonder how many times we bought the same.
โอ้เหมือนเราเหมือนเราเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่อะเนาะ เออ เหมือนก็ยังจัดไม่เสร็จเลย พ่อ เอ่อ อะไรเหรอ บ๊อบบี้ ขอถามอะไรเป็นอย่างสุดท้ายได้ปะ อย่างสุดท้ายเหรอลูก พ่อไม่ชอบคำว่าสุดท้ายนะ ได้สิ <laughs> เปิด
Come on, Barb. Church was the
เปิด เอ่อ กล่อง music ให้ดูหน่อยได้ไหม เอ่อ <laughs> ผม ผมอยากฟังเวลามันทำให้ผมรู้สึกหลับสบายเหรอ โอ้ ได้สิ Turn on the music box <laughs> มึงรู้สึกสบายตรงไหนวะ ไอ้บ๊อบบี้ ขอบคุณครับพ่อ ไม่เป็นไรลูก ไม่มีปัญหา no problem อะไรวะเนี่ย
There's nothing wrong with the radio.
ตอนนี้ดีแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวเวลาที่ลูกต้องไปนอนแล้วนะ โอ้มันอยู่ข้างๆหูเลยอะแล้วใส่ earbud เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย อยากให้พ่อเช็คใต้เตียงหรือเปล่า บ๊อบบี้ ไม่ ผมไม่เป็นไร โอเค แล้วตู้เสื้อผ้าล่ะ
Oh,
อย่างเงียบสิบ๊อบบี้
I only lost an hour's sleep on the plane.
โยกหัวอะไรนักหนาวะบ๊อบบี้ ไม่ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพ่อไปดูให้ ทำไมบ๊อบบี้มันเงียบอ่ะ พ่อบอกว่าตู้เสื้อผ้ามันหมายความว่าไงอ่ะ วะ เฮ้ย เฮ้ย
I wonder what happened to the one from last year.
มึงจะ jump scare กู
Good money on these things.
มึงจะ jump scare กู
Here and the one from last year's
ด้วยตู้เสื้อผ้า
Well, the flowers die, and
ใช่ไหมบ๊อบบี้
caretaker
ลูกจะแกล้งพ่อ เพราะว่าลูกสมรู้ร่วมคิดกับไอ้ผีที่อยู่ข้างในนั้นใช่ไหม
Clean this up. Sell it.
เอ็งเอ็งเอ็งซ่อนใครไว้ข้างในบ๊อบบี้
Wonder how many times we bought the same one.
ฮะ เอ๊ะอย่าคิดว่าพ่อไม่เห็นนะ พ่อดูตรงรูตู้เนี่ย พ่อเห็นว่ามีคนอยู่ข้างในนะ เอ็งจะหลอกพ่ออย่างนั้นเหรอบ๊อบบี้ ได้ เพื่อให้ไปตามเนื้อเรื่อง พ่อจะฟังสิ่งที่บ๊อบบี้ร้องขอแล้วกัน บ๊อบบี้ ลูกมาทำอะไรอ่ะ แล้วมันเป็นไปได้ยังไง พ่อ พ่อคุยกับใครอ่ะ แก แกเป็นตัวอะไรเนี่ย อ้า แล้ว แล้วมันก็ แล้วมันก็ดีดกูออกมาเลยอ่ะ แล้วมันก็แล้วมันก็ดีดกูออกมาอย่างนี้เลย ฮะ เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บมึงดีดกูออกมาเลย Good night Bobby ฝันดีนะบ๊อบบี้ เออมันผมนึกว่ามันจะเล่นมุก ไอ ไอมุกที่เมื่อก่อนมันเล่นกันอ่ะไอไอไอผีใต้เตียงอ่ะที่ ที่คนข้างบนบอกว่าเช็คผีใต้เตียงให้หน่อย แล้วมันก็ลงไปเจอไอคนที่อยู่บนเตียงอ่ะแล้วพูดว่าพ่อคุยกับใครอยู่บนเตียงอ่ะ ฮะแบบว่าเออเหมือนเหมือนมุกบ๊อบบี้เนี่ยแหละที่แบบว่า เหมือนกับว่าเราจะเช็คใต้เตียงให้ผมว่าถ้ามันเล่นผมว่าถ้ามันเล่นนะมันก็คงจะจำเจนะแต่กลายเป็นว่าเออมันให้ไปดูบ๊อบบี้ที่อยู่ตรงตู้เสื้อผ้า แล้วก็กลายเป็นว่าไอ้ที่คุยกับเราไม่ใช่บ๊อบบี้แต่ว่าเป็นผีที่ปลอมเป็นบ๊อบบี้แล้วตอนจบเราก็โดนจับแดกทั้งพ่อทั้งลูก ไม่มี good ending ไม่เห็นภาพ เกมดีเกมดี ตลกดิ ตลกตลกตรงที่ว่าผมไม่เข้าใจว่าผู้พัฒนาเกมเนี้ยมันพยายามจะแบบว่าให้เราเห็นตรงหลืบตู้อยู่แล้วหรือเปล่า ว่ามีคนอยู่หรือว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะปิดรูตรงนั้นและให้เราเห็นอยู่แล้วหรือว่าอะไรแต่ว่าแต่แต่ว่ามันพอว่าเห็นพอพอผมรู้ว่ามีคนเห็นคนอยู่ข้างในก็รู้เลยว่า ไอ้ที่อยู่บนเตียงอ่ะมันต้องไม่ใช่ว่าถ้ามันไม่ใช่ผีมันก็ต้องเป็นคนแต่ไอ้นี่แหละมันต้องเป็นคนที่ jump scare เราแน่ๆแต่เออแต่ไม่ใช่ หักไปหักมา เออเออตลกดีมันก็แบบมันไม่น่ากลัวไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเราเพราะเหมือนเรารู้มั้งพอคาดการณ์อะไรไว้มันก็เหมือนรู้อ่ะแบบว่าแล้วมันพอใช่อย่างที่เราคาดไว้ มันก็เลยไม่น่ากลัวเว้ย <laughs> อย่างอีกอย่างตอนจบถ้าเป็นพุ่งเข้ามาอย่างน้อยมันก็ต้องมีแบบฉากให้เรารู้สึกตกใจบ้างแต่นี่ไม่มีเลยมันค่อยๆเข้ามาแบบว่าโอบเราแล้วก็แบบเอาโดนแดกซะนะไอ้ลูกละ แล้วเราก็หายไปเลย เออดีดีเกมเกม มันบอกว่าสองนาทีด้วยนะนี่นี่มาจากนี่มาจากแบบเพจไอ้เว็บเว็บสองนาทีเกมสองนาทีนะแต่ดูดิเราเล่นไปกี่นาทีอะเกือบเกือบเก้าเกือบแปดนาทีอะ เกมดีเกมดี